สำหรับวันนี้ครับเราจะแม่ผมคันไม้คันมือที่จริงแล้วผมจะไม่ไลฟ์แล้วนะไอ้สเปคแพงๆเนี่ยนะแต่ว่าเพื่อให้มันจบๆไปใช่ไหมในซีรีส์นี้นะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือกลับมาตอนนั้นรู้สึกว่าเราไลฟ์ล่าสุดจะเป็นการ์ดจอค่ายแดงอย่าง 7800 XT ดังนั้นเลยกลายเป็นที่มาของตัวนี้นะครับดังนั้นทุกอย่างเหมือนเดิมนะ 7500F เหมือนเดิมนะครับ6 core 12 thread เหมือนเดิม Turbo 5 กินะนี่คือตามคำขอแล้วนี่คือ RTX 4070 ครับ One Click OC ครับ ราคาจะอยู่ที่ 36,990 จาก iHAVECPU ฮะถูกต้องปะนั้นเกมแรกคือ Call of Duty Warzone เพราะว่าถ้า Full HD ปุ๊บ frame rate มันสูง Extreme ใช้ FSR3 Frame Gen ซะเดี๋ยวดู FSR3 Frame Gen ดิ โอ้โห ดูว่า Valorant นะ Full HD 300 เฟรม นี่ลองให้ดูแค่ Full HD ก็พอนะ เนี่ย 320 เฟรมนะ Full HD Last of Us Part 1 เห็นไหม 2K FSR3 Balance ใช่ปะมี FSR3 เนี่ยแบบ Ultra 2K FSR3 Frame Gen 160 170 เฟรม บ้าจัด ต้องไปหาจอ 2K 144 Hz มาเล่นละ Get feel ป่ะ ถ้าเราต้องการให้มันภาพสวยด้วย แล้วก็เราก็เปิด Native AA Frame Gen ครับ 105 เฟรม 108 เฟรม 110 เฟรม นี่คือ Native AA with Frame Gen อันนี้เหมาะสมสุดก็คือภาพสวยด้วย ต่อไป Ghost ครับ Ghost of Tsushima ครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสอะไรเป็น 2K DLSS Balance Frame Gen นะครับ กราฟิกเป็น Very High ครับ ดูดิ ความเสถียรความลื่นของมันนะ แม่งก็แบบเออโห แล้วแม่งแบบ 2K ดื้อๆเลยแล้ว 170 เฟรม บ้าจัดคิว นี่ดูดิ เนี่ย170 170 100 100คิวคิวคิวกูโดนยับเลยคิว นี่ ถ้าเป็น 4K ครับ อูเล่น โอ้โห โอ้ย จบแล้ว 4K DL Frame Gen ก็จบแล้ว 4K DL Balance Frame Gen ก็จบแล้ว 100 เฟรม เอากูตาย ต่อไป Gray Zone Warfare ฮะ 2K Epic DLSS Balance Frame Gen 2K ปรับสุด Epic DLSS Balance Frame Gen มาดูดิคิวโอ้ยหวานเจี๊ยบเลยนี่หว่า ดูดิ แล้วดูยากดิ นี่คือบน Unreal Engine 5 นะ ตายแล้วออกมาปุ๊บ CPU ลดลงตามปกติตามบั๊กของเกมนะครับ ออกมาปุ๊บ CPU ลดลงครับ 2K Ultra ที่เหลือเป็น High นี่พลังดิบเท่าไหร่อะคิว 112 เฟรมนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมเป็นคนพูดตรงๆ แล้วอธิบายตรงๆ อยู่แล้ว ผมยังอยากให้ 108 107 117 120 เฟรม Valorant ครับไปอ่ะ 2K ปรับสุดครับ 2K 500 เฟรมครับ รู้มือจัด 2K เท่าไหร่คิว 500 เฟรมนะ400-500 ก็จบนะครับ อันนี้ Valo เล่นให้ดูเฉยๆ 2K 500 เฟรมนะครับ เอา RE4 ไปก่อนนะ RE4 2K Priority Graphic ครับ RE4 2K Priority Graphic ครับ มันไม่เหลือเบากว่าแรงอ่ะ เห็นป่ะ อันนี้คือ 2K Priority Graphic ครับ 112 เฟรมครับ 109 เฟรม เล่นได้อยู่แล้วครับ เห็นปะ ต่อไป Helldivers 2 ครับ ผมว่า 2K native เลยดีกว่าคิวนะ 2K พลังดิบครับ ควาย เชี่ย 2K พลังดิบ 90 เฟรม ตายห่า เล่นได้อยู่แล้วทรงเนี้ยดูดิ 2K พลังดิบ8 โอ้ 2K พลังดิบ 87 เฟรมครับสำหรับนี่ผมขอเล่น native เลยนะคิวนะ 2K Dead Balance Frame Gen ปรับสุดครับ สุดหมดนะ เฮ้ย ใครบอกว่าไม่ต่างนี่เถียงขาดใจนะ ray ปิด ray กับไม่เปิด ray เนี่ยไอคิว ต่างนะ ดูแสงเงาตกกระทบดิ เออ อุ้ยต่างครับ Cyberpunk 115 120 เฟรมคุณคิวครับ อุ้ยโอเคแล้วฮะอันนี้ ต่อไปครับ Spider-Man Miles Morales ครับ 2K ครับ ต่อไปดูมุมของพลังดิบครับ พลังดิบเท่าไหร่ โอ้ พลังดิบ พลังดิบกระจุยครับ 80 เฟรมครับ โอ้ พลังดิบเล่นได้คิว ค่ายแดงพลังดิบเปิด ray อ่ะ 40 เฟรมนะ อ๋อนั่นได้เปรียบนะครับ 2K very high นะ ถ้าเราปิดไปเลยอ่ะ นี่ปิดหมดเลยนะ เป็นพลังดิบนะคิวนะโอ้แต่พลังดิบก็โหดอยู่ดีนะคิว 82 เฟรมครับ 81 เฟรมครับ 85 เฟรมครับ สูง พอเล่นเวสสูงถือว่าจบ ไม่มันรู้มืออยู่แล้วอะ เนาะ 2K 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 very high ครับ test ทำไมวะ เนี่ยดูดิ100 เฟรมการ์ดจอ run 50%ครับ เฟรมก็ไม่รู้จะ test ทำไมครับ มันเล่นได้อยู่แล้ว ดูดิ คนเยอะคนน้อยช่างแม่ง120 เฟรม130 เฟรม ขอบคุณที่คนที่อยู่ด้วยกันมาด้วยครับ ผมเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากกล่าวว่าขอบคุณรัวๆครับนะครับนั้นทุกอย่างเหมือนเดิมนะ 7500F เหมือนเดิมนะครับ6 core 12 thread เหมือนเดิม Turbo 5 กิกนะนี่คือตามคำขอแล้วนี่คือ RTX 4070 ครับ One Click OC ครับ RAM 12 กิกครับ CUDA Core 5888 RAM 16 กิก DDR5 นี่คือ RAM 16 กิก DDR5 เพราะมันเป็น AM5 เพราะมันเป็น 7000 Series Storage เนี่ยมันจะเป็น 256 เพราะว่าผมเนี่ยอัปเกรดมาจาก คืออย่าเพิ่งว่าว่าทำไม storage ให้แค่ 256 นะ เพราะว่ามันย้อนความมาผม test แต่ 4060 แล้วนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ตัวเมนบอร์ดเขาจะเป็น MSI Pro A620ME ตัวปกตินะครับ แล้วก็ power supply จะเป็นตัว 800 วัตต์ 80 พัทบรอนตรงนี้นะครับ โอเคไหมฝากเครื่องนี้ไว้ด้วย 36990 และผมอย่างที่ผมอธิบายไป นี่แค่basic เริ่มเริ่มและแม่งเล่นได้ขนาดเนี้ย frame rate จะเป็นตัวบอก แล้วคุณภาพจะเป็นตัวบอกนั่นเองครับฝากให้ดูด้วยครับ อย่าลืมนะครับ ดูผมแล้ว อุดหนุนด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันครับ ขอให้เป็นวันที่มีความสุขนะครับ แล้วเจอกันใน stream ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ